กราบเรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ กับผมนายนันทวัฒน์ เนตรวัน คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โปรแกรมวิศวกรรมเครื่องกล จะมานำเสนอข้อสอบในบทที่ 3 ข้อที่ 7 วิชาการออกแบบเครื่องจักรกล ลองดูโจทย์กันเลยนะครับ ข้อ 7 โจทย์มีอยู่ว่าชิ้นงานดังรูปที่ 3.13 รับแรง F ซึ่งเปลี่ยนจาก -10 กิโลนิวตันถึง 10 กิโลนิวตัน วัสดุ AISI 1040 HR ถ้า A เท่ากับ B เท่ากับ 120 มิลลิเมตร และ H เท่ากับ 3B จงหาขนาดของชิ้นงานนี้โดยใช้ความต้านแรงดึงคราก มาดูโจทย์ให้เรามาบ้างนะครับ โจทย์กำหนด F เท่ากับ 10 กิโลนิวตันถึง 10 กิโลนิวตัน เท่ากับแปลงหน่วยนะครับ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เท่ากับแปลงเป็นนิวตันเท่ากับ 10,000 นิวตัน วัสดุ AISI 1040 HR ระยะ A เท่ากับ B เท่ากับ 120 มิลลิเมตร H เท่ากับ 3B วิธีทำนะครับ จากตารางขอ 2 Strength Y เท่ากับ 58 KISI 58 มาจากไหน เรามาดูครับ นี่นะครับ 1040 HR ค่ายังนะครับ 58 KSI จากนั้นก็แปลงหน่วยครับ ก็จะได้แปลงเป็นเมกะปาสคาลนะครับ ก็จะได้ 399.91 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร จากตาราง 1.3 เลือกใช้ค่าความปลอดภัยเท่ากับ n เท่ากับ 4 มาดูตารางครับ นี่นะครับ จากตาราง 1.3 ค่าความปลอดภัยเราเลือกใช้ n เท่ากับ 4 วัสดุเราเลือกใช้เป็นเหล็กเหนียว ชนิดแรงคือแรงที่หยุดนิ่งนะครับ นี่ครับ แรง F เป็นแรงที่กระทำลงมาตรงนี้นะครับ โมเมนต์ตัดที่ A คือตรงนี้นะครับ เท่ากับ 10,000 คูณ 120 เท่ากับ 1.2 คูณ 10 ยกกำลัง 6 โมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่ I เท่ากับ B H ยกกำลัง 3 ส่วน 12 เท่ากับ B คูณ 3 B ยกกำลัง 3 หาร 12 แทน 3 คูณ 3 ก็จะได้ 9 นะครับ 3 4 ก็จะได้ 12 3 คูณเข้าไป b ก็จะได้เป็น 4 นะครับ b เราก็ได้ 4 ความเค้นดัดนะครับ strength B เท่ากับ mc หารด้วย I เท่ากับ m คูณ h หาร 2 ส่วน I นะครับ แทนค่า แล้วก็ได้ 399.91 หาร 4 นะครับ แทนค่าลงไปเท่ากับ 1.2 คูณ 10 ยกกำลัง 6 h เราเท่ากับ 3b หาร 2 I เราก็ได้แล้วนะครับ ก็จะแทนค่าลงไป ก็จะได้ แทนค่าลงไปนะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้มา แล้วก็เราทำการย้ายข้างครับ ย้าย 2 มาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ย้าย 399 ลงมาหารแล้วก็ 4 มาคูณนะครับ กดเครื่องคิดเลขก็มาก็จะได้ 18004.05 b นะครับ เราย้าย b ไปจากบวกก็ไปลบไปเหลือ 3b นะครับ เท่ากับ 18004.05 หารด้วย ย้ายตัวนี้ลงมาหารนะครับ b ยกกำลัง 3 เราก็จะได้ 8001.8 b ถอด square root 3 นะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ 20 เท่ากับ 20 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น n เราต้องเลือกใช้ 4 h เท่ากับ 3b เท่ากับ 60 ครับ ขอบคุณครับ